สวัสดีค่ะ นักเรียนป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณ krutukta นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันแรกของการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สอง หรือว่าเทอมสองนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็ มาแนะนำหนังสือนะ แนะนำหนังสือเรียนของนักเรียนในระดับชั้นป หนึ่ง นะคะ จะเขียนว่าเล่มสองค่ะ ฉะนั้นให้นักเรียนใช้หนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ เป็นเล่มสอง เห็นไหมคะ เขาจะเขียนตรงนี้ว่าเล่มสอง อันนี้ก็เล่มสองนะคะ ทั้งหนังสือทั้งแบบบันทึกกิจกรรม หรือเราเรียกว่าแบบฝึกหัดนั่นเอง ใช้เป็นเล่มสองนะคะ เล่มหนึ่งเราจะไม่ใช้แล้วเนาะ เล่มหนึ่งเราจะไม่ใช้แล้ว เราจะใช้เป็นเล่มสองนะคะ ซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เปิดดูสารบัญนะคะ สารบัญของหนังสือเรียนนะ อันนี้ค่ะนักเรียนคือสารบัญของหนังสือเรียนเนาะ เราก็จะเล่มสองเนี่ยเราก็จะต่อจากเล่มที่หนึ่ง ซึ่งเล่มหนึ่งเนี่ยจะมีหน่วยการเรียนรู้อยู่สองหน่วยก็คือหน่วยที่หนึ่งแล้วก็หน่วยที่สองนะคะ ซึ่ง เล่มสองเนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่หน่วยที่สามเห็นไหมนักเรียน หน่วยที่สามนะคะ หน่วยที่สามนี้มีอยู่สองบทนะคะ บทที่หนึ่งก็มีอยู่สองเรื่องนะคะ บทที่สองมีอยู่หนึ่งเรื่องนะคะ ซึ่งแต่ละบทนะคะ เมื่อจบบทไปแล้วเนี่ยคุณครูก็จะสอบเก็บคะแนนในบทนั้นเลยนะคะ เรียนจบบทที่หนึ่งก็สอบเก็บคะแนนในบทที่หนึ่ง เรียนจบบทที่สองก็จะสอบเก็บคะแนนในบทที่สองนะคะ อ่า แล้วก็ อ่า หน่วยที่สี่นะคะ โลกและ ท้องฟ้าของเรานะคะ โอ้โห อันนี้น่าเรียนมากเลยนะคะ เด็กๆน่าเรียนมากๆนะคะ หน่วยที่สี่นะคะ คุณครูชอบมากเลย แล้วคุณครูก็เชื่อว่าเด็กๆก็ชอบเกี่ยวกับโลกแล้วก็ท้องฟ้าของเราใช่ไหมคะ อ่า เรียน อ่า มีอยู่สองบทเหมือนกันนะคะ เรียนจบบทที่หนึ่งก็จะสอบนะคะ เรียนจบบทที่สองก็จะสอบเก็บคะแนนนะคะ ซึ่งนะคะ หน่วยที่สามแล้วก็หน่วยที่สี่นะคะ เราก็จะใช้เรียนในเทอมสองนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ปิดเทอมสองสัปดาห์ดีใจหรือว่าเสียใจเอ่ย อืม ดีใจใช่ไหม อ่า หรือว่าเสียใจนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะนักเรียน อ่า ช่วง เรียนออนไลน์นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ให้นักเรียนเรียนอยู่บ้านนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกนอกบ้านนะคะ เนาะ เพราะว่าเชื้อโรคนะคะ ยังมีอยู่รอบตัวเราเลยนะคะ โรค โควิดนะคะ นักเรียนเนาะ อ่ะ มันยังมีอยู่รอบตัวเรา ฉะนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองหมั่นทำความสะอาดล้างมือบ่อยๆนะคะ เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยนะ เราไม่ควรไปจับสิ่งของสิ่งนั้นมาเข้าปากไม่เอานะคะ นะ เราจะต้องล้างก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดทำความสะอาดนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ อ่า เราก็จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ นักเรียนเนาะ เข้าสู่บทเรียนนะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวนะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าหนึ่งเลยนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งค่ะ บทที่หนึ่งนะคะ เห็นไหม สิ่งต่างๆรอบตัวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบทที่หนึ่ง วัสดุรอบตัวเรานะคะ วัสดุรอบตัวเราเป็นยังไงคะเด็กๆ <coughs> มาดูสิ วัสดุรอบตัวเราเป็นยังไง อ่ะ ดูเลยนะคะ วัสดุรอบตัวเราแนวคิดสำคัญนะคะ อ่ะ เรามาอ่านแนวคิดสำคัญพร้อมกันสิคะเด็กๆ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม วัตถุทำจากวัสดุ เห็นไหมคะ วัตถุทำจากวัสดุ โดยนะคะ โดยวัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติบางอย่างเหมือนกัน และบางอย่างแตกต่างกัน ซึ่งสามารถนำมาใช้จัดกลุ่มวัสดุได้ วัตถุแต่ละชิ้นอาจทำจากวัสดุชนิดเดียว หรือประกอบจากวัสดุหลายชนิดนะคะ อ่ะ จำเอาไว้นะคะเด็กๆ วัตถุทำมาจากวัสดุ อย่างเช่น รีโมททีวี รีโมททีวีเนี่ยนักเรียน รีโมททีวี เป็นชื่อของวัตถุนะคะ รีโมททีวีเป็นชื่อของวัตถุ ซึ่งทำมาจากวัสดุอะไรคะ พลาสติกค่ะ ส่วนปุ่มกดก็ทำมาจากยาง อันนี้ก็คือเป็นชื่อวัสดุของรีโมท คำว่ารีโมทคือเป็นชื่อของวัตถุนะคะ อ่า แล้วก็หนังสือนะคะ หนังสือเรียนเนี่ย คำว่าหนังสือเรียนนะคะ เด็กๆ หนังสือเรียนเป็นชื่อของอะไร หนังสือเรียนเป็นชื่อของวัตถุนะคะ ซึ่งทำมาจากวัสดุที่มีชื่อว่ากระดาษใช่ไหม อ่า ที่มีชื่อว่ากระดาษนั่นเอง กระดาษเป็นชื่อของวัสดุจำไว้นะคะ กระดาษเป็นชื่อของวัสดุนะคะ มีอะไรบ้างที่เป็นชื่อของวัสดุ พลาสติก โลหะนะคะ หินใช่ไหมคะ อ่า ไม้ ยาง อะไรอีก เอ่อ หมดยาง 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 แก้ว อันนี้เป็นชื่อของวัสดุนะคะ แล้ววัสดุเหล่านี้นำมาทำเป็นวัตถุอะไรได้บ้าง อย่างเช่นไม้เนี่ย เรานำมาทำเป็นวัตถุอะไรได้บ้าง ไม้ก็คือเอามาทำเป็นโต๊ะเก้าอี้บ้าง เตียงนอนบ้าง ตู้เสื้อผ้าบ้าง โต๊ะเครื่องแป้งประตู ได้หมดเลย สร้างบ้านก็ยังได้เลย ใช่ไหมคะ อ่า ตู้กับข้าว ชั้นวางของก็ยังได้เลย เห็นไหม สิ่งที่คุณครูกล่าวมานั้นน่ะ เป็นชื่อของวัตถุนะคะ ซึ่งทำมาจากวัสดุที่มีชื่อว่าไม้นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาอ่านข้างล่างนะคะ ข้างล่างเนาะ ข้างล่างในหน้าที่สองค่ะ เราคงคุ้นเคยกับสิ่งของต่างๆ เช่น รถของเล่น ตุ๊กตาเสื้อผ้า จากรูปนะคะ จากรูปเหล่านี้เนี่ย ลองสังเกตดูซิว่ามีสิ่งของอะไรบ้างแต่ละชิ้นทำจากวัสดุอะไรบ้างอ่าแต่ละชิ้นเนี่ยทำมาจาก วัสดุอะไรบ้าง และมีสมบัติอย่างไรเราจะได้มาเรียนรู้กันในบทนี้นะคะอ่าคุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้ในบทนี้กันก่อนนะคะก่อนที่คุณครูจะไปสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ อ่าจะอธิบายให้นักเรียนคร่าวๆก่อนเนาะ วัสดุที่ใช้ทำวัตถุอ่าอย่างเช่นของเล่นค่ะ ของเล่นนักเรียนของเล่นชนิดนี้ทำมาจากไม้ซึ่งไม้เนี่ยเป็นชื่อของอะไร ไม้เป็นชื่อของ วัสดุค่ะซึ่งทำมาอ่าซึ่งเอามาทำเป็นวัตถุที่มีชื่อว่า ม้าโยกเยกเห็นไหมนักเรียนเห็นม้าโยกเยกไหมคะ นะทำมาจากวัสดุที่มีชื่อว่าไม้ต่อไปนะคะอันนี้คืออะไรห่วงยางใช่ไหมคะห่วงยางรูปอะไรคะรูปเป็ดค่ะห่วงยางรูปเป็ดเนี่ยทำมาจากวัสดุที่มีชื่อว่ายางนะคะแสดงว่าห่วงยางรูปเป็ดเนี่ยเป็นชื่อของ วัตถุจำเอาไว้นะคะแล้วตัวต่อล่ะคะตัวต่อค่ะ ตัวต่อเป็นชื่อของวัตถุนะคะตัวต่อเนี่ยที่เราเรียกเนี่ยตัวต่อเนี่ยเป็นชื่อ เป็นชื่อเรียกของวัตถุชนิดนี้นะคะซึ่งทำมาจากวัสดุที่มีชื่อว่าพลาสติกนะคะโลหะนะคะโลหะนะคะเอามาทำเป็นวัตถุที่มีชื่อว่าหุ่นยนต์เห็นไหมโลหะเอามาทำเป็นหุ่นยนต์นะคะเนาะ แก้วนะคะแก้วหรือว่าลูกแก้วเนี่ยลูกแก้วทำมาจากวัสดุที่มีชื่อว่าแก้วนะคะ เก้าอี้เก้าอี้ทำมาจากวัสดุที่มีชื่อว่าไม้แสดงว่าเก้าอี้เป็นชื่อของวัตถุหรือวัสดุ วัต วัตถุนะคะยางนะคะ ยางรถยนต์เนี่ย ยางรถยนต์เป็นชื่อของวัตถุค่ะซึ่งวัตถุทำมาจากวัสดุที่มีชื่อว่ายางนะคะต่อไปค่ะพลาสติกนะคะพลาสติกเนี่ยเป็นชื่อของอะไรคะ พลาสติกเป็นชื่อของวัสดุนะคะซึ่ง ชื่อวัตถุนะคะชนิดนี้ก็มีชื่อว่าตะกร้านะคะซึ่งตะกร้าทำมาจากวัสดุที่มีชื่อว่าพลาสติกนะคะกุญแจค่ะนักเรียนกุญแจทำมาจากโลหะนะคะกุญแจทำมาจากวัสดุที่มีชื่อว่าโลหะ ขวดขวดนมนะคะขวดนมเป็นชื่อของวัตถุนะคะซึ่งทำมาจากวัสดุที่มีชื่อว่าแก้วนะคะอ่ะทีนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ อ่ะสำรวจความรู้ก่อนเรียนค่ะให้นักเรียนนะคะวงกลมล้อมรอบนะคะคำที่ เป็นชนิดของวัสดุ นะ เมื่อเมื่อกี้นักเรียนเรียนรู้ไปแล้วเนี่ย เรียนรู้คร่าวๆนะคะกับคุณครูไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะ คำไหนบ้างหรือว่า ชนิดไหนบ้างคำชนิดไหนบ้างนักเรียนที่เป็นชื่อของ คำชนิดไหนบ้างคะนักเรียนที่เป็นชื่อของ วัสดุ กระดาษเป็นชื่อของอะไร ช้อนเป็นชื่อของอะไรคะ ตุ๊กตาเป็นชื่อของอะไร เอ๊ะ บอกคุณครูได้ไหมคะ คำใดต่อไปนี้เป็นชื่อของวัสดุค่ะ ก็คือ กระดาษนะคะ นักเรียน กระดาษเป็นชื่อของวัสดุนะคะ เห็นไหม ช้อนนะคะ ช้อนเนี่ย คำว่าช้อนเนี่ยไม่ใช่ชื่อของวัสดุเนาะ ช้อนเนี่ยเป็นชื่อของวัตถุนะคะ เนี่ยช้อนเนี่ย อ่า ซึ่งทำมาจากวัสดุที่มีชื่อว่าพลาสติกนะ นี่ ช้อนทำมาจากพลาสติกนะคะ ต่อไปตุ๊กตา ตุ๊กตาเนี่ยเป็นชื่อของวัตถุอยู่แล้วนะ ตุ๊กตาเป็นชื่อของวัตถุ และทำมาจากวัสดุอะไร ผ้าใช่ไหมคะ นุ่มๆเนี่ยผ้านะคะ ยังไม่หมดนะนักเรียน มีอะไรอีก พลาสติก เป็นชื่อของอะไรคะ เป็นชื่อของวัสดุไหมอ่า เป็นชื่อของวัสดุนะคะ มีอะไรอีกคะที่เป็นชื่อของวัสดุ มีผ้าค่ะ ตะกร้าเป็นไหมคะนักเรียน ตะกร้าไม่เป็นนะคะ ตะกร้าไม่ใช่ชื่อของตะกร้านะคะ นักเรียนไม่ใช่ชื่อของวัสดุนะคะ ตะกร้าเนี่ยทำมาจากไม้นะคะ ซึ่งตะกร้าเป็นชื่อของวัตถุนะคะ ซึ่งทำมาจากวัสดุที่มีไม้นะคะ กล่องดินสอล่ะคะ กล่องดินสอเนี่ยทำมาจากโลหะค่ะ นะ ใช้วัสดุที่มีชื่อว่าโลหะทำกล่องดินสอ หินล่ะคะ หินใช่ไหม ใช่นะคะ หินใช่ โลหะ ใช่ค่ะ ลูกบอลใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ ลูกบอลไม่ใช่เนาะ อ่า ต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ สมบัติของยางแก้วไม้และเหล็กเป็นอย่างไรนะคะ อ่า มาดูค่ะ คุณสมบัติของยางนะคะ สมบัติของยางเป็นไงบ้าง ยางมีคุณสมบัติเป็นไง นุ่มค่ะ แล้วก็ อ่า ยืดได้หรือว่า ยืดได้หรือว่ายืดไม่ได้คะ ยืดได้หรือว่ายืดไม่ได้คะ ยางก็ยืดได้สิคะ ใสขุ่นหรือว่าทึบคะ ทึบค่ะ มันวาวหรือว่าไม่มันวาวคะ ไม่มันวาวนะคะ ต่อไปแก้วนะคะ แก้วเนี่ยเป็นยังไงคะ นุ่มหรือว่าแข็งคะแก้ว แข็งค่ะ ยืดได้หรือว่ายืดไม่ได้คะแก้ว ยืดไม่ได้ ใสขุ่นหรือว่าทึบคะ ใสนะคะ หรือว่าบาง อ่า อ่า บางชนิดก็จะออกเป็นขุ่นๆเนาะ อ่า แต่ว่าแก้วเนี่ยส่วนมากจะใสเนาะ ต่อไปมีความมันวาวหรือว่าไม่มันวาวคะ ไม่มันวาวเพราะว่าเขาไม่ใช่โลหะนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ ยังมีต่อเนาะ อ่า ไม้ค่ะ นักเรียนเรามาดูไม้ ไม้นุ่มหรือว่าแข็งคะ ไม้นุ่มหรือว่าแข็ง แข็งนะคะ ต่อไปไม้ยืดได้หรือว่ายืดไม่ได้ ยืดไม่ได้ค่ะ ใสขุ่นหรือว่าทึบคะ ทึบนะคะ มันวาวหรือว่าไม่มันวาว ไม่มันวาวค่ะ ต่อไปเหล็กนะคะ เหล็กนะ อ่ะ เหล็กค่ะ นักเรียนเรามาดูเหล็กนะ เหล็กเนี่ยเป็นยังไงคะ นุ่มไหมคะ นุ่มหรือแข็ง แข็งสิคะ ยืดได้หรือว่ายืดไม่ได้ ยืดไม่ได้ ใสขุ่นหรือว่าทึบคะเหล็ก ทึบค่ะ มันวาวหรือไม่มันวาว มีความมันวาวนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะ โจทย์เขาบอกว่าจากรูปตุ๊กตาแก้วน้ำโต๊ะและฟองน้ำ นี่นะคะ ตามรูปนี้ จัดกลุ่มวัตถุเหล่านี้ตามสมบัติของวัสดุได้อย่างไร มาดูนะคะ แล้วยังไงก็ไก่ค่ะ ก็ไก่จัดกลุ่มวัตถุตามสมบัตินุ่มแข็งของวัสดุ อ่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ วัตถุที่มีสมบัตินุ่ม วัตถุที่มีสมบัตินุ่มมีอะไรบ้าง ตุ๊กตาแล้วก็ฟองน้ำ กลุ่มที่สองล่ะคะ วัตถุที่มีสมบัติแข็งก็คือแก้วน้ำแล้วก็โต๊ะนะคะ หรือว่าจะเขียนโต๊ะก่อนก็ได้ หรือว่าแก้วน้ำก็ได้นะคะ ต่อไปขอไข่ค่ะ จัดกลุ่มวัตถุตามสมบัติใสขุ่นหรือทึบของวัสดุ กลุ่มที่หนึ่งค่ะ กลุ่มที่หนึ่งค่ะ วัตถุที่มีสมบัติใสคือ คืออะไรคะ ใสก็คือแก้วน้ำค่ะ กลุ่มที่สอง สมบัติที่ วัตถุที่มีสมบัติขุ่นคือ มีไหมในขุ่นๆตรงเนี้ย ไม่มีนะคะ นักเรียนไม่มีนะคะ แล้วก็ขีดละเอาไว้นะคะ กลุ่มที่สาม วัตถุที่มีสมบัติทึบ วัตถุที่มีสมบัติทึบก็คือ ตุ๊กตาโต๊ะแล้วก็ฟองน้ำนะคะ เห็นไหม ทึบหมดเลยนะคะ ยกเว้นแก้ว แก้วเขาใสเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายแล้วนักเรียนข้อสุดท้ายละ จากรูปวัตถุชิ้นใดทำจากวัสดุหนึ่งชนิด และชิ้นใดทำจากวัสดุมากกว่าหนึ่งชนิดนะคะ อ่า นักเรียน อ่า อันนี้เป็นการสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ อ่ะ มาดูนะ อันนี้เป็นรูปกระเป๋านักเรียน แล้วก็รูปถาดอาหารกลางวัน อ่า รูปถาดอาหารเนาะ วัตถุที่ทำจากวัสดุหนึ่งชนิด คือ ทำจากหนึ่งชนิดน่ะ ก็คือ อ่า อันเนี้ยเป็นชื่อของวัตถุเนี่ย ทั้งสองอย่างเป็นชื่อของวัตถุ ซึ่งทำมาจากวัสดุอะไรบ้าง กระเป๋านักเรียนเนี่ย มีอยู่กี่ชนิดนักเรียน เห็นไหม อ่า ทำมาจากผ้าหรือว่าหนังก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ แล้วก็โลหะที่เป็นซิป แสดงว่ากี่ชนิดละ สองชนิดละ แล้วถาดอาหารทำมาจากอะไรคะ โลหะ แล้วทำมาจากอย่างอื่นไหม โลหะเนี่ย นักเรียนเห็นถาดอาหารทำมาจากพลาสติกไหม มีไหมคะในเนี้ย ในรูปถาดอาหารมีพลาสติกอยู่ไหม มีไม้อยู่ไหม ไม่มีนะคะ แสดงว่าถาดอาหารเนี่ย มีแค่ชนิดเดียวนะคะ อ่ะ วัตถุที่ทำมาจากวัสดุหนึ่งชนิดก็คือ ถาดอาหารนะคะ ต่อไปนะคะ วัตถุที่ทำจากวัสดุมากกว่าหนึ่งชนิดก็คือ กระเป๋านักเรียนนั่นเองนะคะ ก็คือกระเป๋านักเรียนเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็พานักเรียนนะคะ มาสำรวจความรู้ก่อนเรียนเกี่ยวกับเรื่อง วัสดุรอบตัวเรานะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ วันวันพฤหัสใช่ไหมคะ วันวันพฤหัสเนี่ยคุณครูก็จะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดอีกรอบหนึ่งนะคะ วันไหนที่เป็นคลิปวิดีโอนะคะ จะเป็นการเสริมความรู้ต่างๆเข้าไปนะคะ จะไม่มีพานักเรียนทำแบบฝึกหัดเนาะ จะเป็นการเสริม ความรู้เข้าไปนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ มาพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะในซูมแล้วก็ในคลิปวิดีโอวันพรุ่งนี้ในซูมวันพฤหัสนะคะ นักเรียน อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ บ๊ายบายค่ะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ